รอบที่แล้วครับเราพาขึ้น tram ครับชมวิวรอบเมืองฮ่องกงครับกับทริปฮ่องกงแบบหนีตายสามวันสองคืนนั่นเอง รอบนี้เดี๋ยวจะพาไปชม Avenue of Star HK ครับ นั่งรถไฟฟ้า เอ็ม ที อาร์ ครับ มาลงที่สถานีทิมเซชัวนะครับผมสายสีแดงนั่นเองนะครับ แล้วก็เดินตักแตกมานิดหน่อยก็จะถึง Avenue of Star HK ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวด้วย เพราะจะเห็นวิวเกาะฮ่องกงแบบสวยงามมากๆเลย พาไปดูกันดีกว่าครับ
จริงๆอ่ะทริปฉุกละหุกของเราใช่ปะจากกรุงเทพมาถึงฮ่องกงเนี่ย จริงๆอ่ะพลอยไม่ได้ต้องการเลยเลยเว้ยคือตอนนี้ผมยุ่งไปหมดแล้ว นะ จริงๆเราต้องการแค่นี้เลย เออ ตั้งที่ภูเขาแค่นี้แหละกูไม่ไหว้พระละกูเหนื่อย กูจะกลับไปนอน พรุ่งนี้ถ้าได้ไหว้ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกถือว่าได้เป็นกำไรละกันแต่วันนี้ได้ได้ต้นทุนแล้วเรียบร้อย ทริปไฟไหม้ไหม้แบบ จีลุกอะ เพราะว่ากดจองปุ๊บมาเลยมาเลยปุ๊บบินเลยบินเลยปุ๊บจองโรงแรมเลย กำไรคุ้มแล้ววันนี้ นะจบกันแค่นี้ ส่วนจะไว้ไปไหว้พระหรือไม่เดี๋ยวติดตามมันต่อไป บาย
นี่แหละครับก็คือเสน่ห์การท่องเที่ยวนะครับที่เราไม่ได้แผนเอาไว้เนาะซึ่งทำให้การเที่ยวนั้นมันสนุกแล้วก็ fresh ทุกครั้งที่ได้ไปนั่นเองนะครับ คราวหน้าจะพาไปไหนในฮ่องกงกันต่อนะครับกับทริปสองวันสองคืนหนีตายครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะติดตามกันด้วยนะจ๊ะบาย